สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะพากันมาที่ ร้าน B Story เลียบทางด่วนรามอินทรานะคะพามาดูปรากฏการณ์ศาลพี่สาวกันนะคะคุณผู้ชม ศาลพี่สาวเนี่ยเออ ได้รับ ได้รับการเผยแพร่ได้รับการแชร์ในสื่อโซเชียลมากมายเลยนะคะ เพราะว่าแกเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก มีคนที่มาขอพร แล้วก็ได้รับโชคนะคะอย่างล่าสุดเนี่ย ก็ได้รับโชคกันไปหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีผู้คนนะคะเดินทางมากราบขอพรนะคะนำดอกไม้สีขาวนะคะมาขอพร หลายคนที่สมหวังนะคะก็จะนำเครื่องประดับนะคะมา มา แก้บนนะคะ เห็นไหมคะในตู้เครื่องประดับเยอะมากๆเลยนะคะ อ่ะ พี่สาวนะคะคือจะเป็นท่อนไม้นะคะลักษณะเหมือนคนเลย โดยทางร้านเนี่ยได้เล่าว่านะคะเดิมอ่ะทาง พนักงานในร้านเนี่ยก็ สัมผัสได้ถึงวิญญาณนะคะแล้วก็ได้มา กราบขอพร จากท่อนไม้ ตรง หน้าร้านน่ะนะคะแล้วจากนั้นก็จะแบบว่าได้รับความสมหวังไม่ว่าจะขอเรื่องเงินเรื่อง โชคลาภเงินทองนะคะคุณผู้ชม ต่อมาเนี่ยก็ ถูกแชร์ในโลกของ TikTok นะคะก็ทำให้แบบว่าผู้คนในเดินทางมา มากมายจากทุกสารทิศเลยนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ ก็จะนำ หลายคนบอกนะคะว่าอยากได้อะไรขอพรผ่านทางออนไลน์นะแล้วก็จะสมหวังด้วย แล้วก็เขาก็จะกลับมาแก้บนนะคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะอยากขออะไรอยากสมหวังเรื่องอะไรขอไปด้วยกันตอนนี้นะคะขอให้สมหวังนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ คือแม้ว่าแดดจะร้อนแต่ว่าผู้คนก็ยังคงเดินทางมาเนี่ยทำรถติดเลย ขอทุกท่านนะคะ สมหวังนะคะ คือในยุคนี้เราไม่รู้หรอกว่า อะไรแบบทำมาหากินจะทำยังไงให้ให้รวยขึ้นเนอะเราก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคุณผู้ชม ทุกอย่างมันแพงไปหมดอ่ะ อืม พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งสิ่งเหนือธรรมชาติแล้วอ่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถพึ่งแบบว่า มาตรการจากภาครัฐได้นะคะ ต้องมาบนบานศาลกล่าวแล้วคุณผู้ชม อยากได้เงินทองก็ต้องมาบนเอาเนาะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เออเราเจอ TikToker ด้วยนะครับใช่ไหมใช่ไหม
อะไรนะคะ ไม่ใช่ค่ะพี่ <laughs> สวัสดีค่ะค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค สวัสดีครับโอเคก็มามาไลฟ์สดเหมือนกันเนาะนะครับอ่ะโอเคครับอ่ะเพื่อนๆสามสี่ห้าหกหก
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อ่า คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้ท่านทุกท่านนะ สมหวังนะคุณผู้ชม สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ นี่ ขอโทษโทษนะคะ ขอบคุณค่ะ พามาดูมุมนี้นะคะคุณผู้ชม ศาลศาลพี่สาวเนี่ยอยู่ที่ร้าน B Story ริมทางด่วนนะคะ เลียบทางด่วนรามอินทรานะคะคุณผู้ชม คุณพี่ที่ดูแลเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่ง ตั้งแต่หวยออกนะคะ แล้วมีคนแบบว่าได้รับโชคกันมากมาย ก็ ก็เลยมีคนหลั่งไหลมากันเยอะมากๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะ ของที่นำมา กราบไหว้มาเป็น ของแก้บนนะคะ ก็มีหลายคนเอาอาหารเค้กนะคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมให้ดู ปังไม่ไหวเห็นไหมคะ คุณคิดดูว่า ท่านให้โชคใครไปบ้าง ถึงมีของเยอะขนาดนี้นะ นี่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ไม่เพียงแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ แน่นๆไปเลยคุณผู้ชม นี่คือของส่วนหนึ่งนะคะ ที่นำมา เอ่อกราบขอพรและสมหวังก็นำนำของมาเป็นของ แก้บนนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวนะคะข้าวสาร คือกองพะเนินเลย เดี๋ยวทางเจ้าของร้านนี่จะนำไปบริจาคนะคะ คือ ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วก็ เราไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคุณผู้ชม นี่นะคะ นอกจากเออที่นี่จะมีพี่สาวนะใครอยากจะมาถ่ายภาพสวยๆนะคะกินอาหารอร่อยๆก็มากันได้นะในร้านมีแบบว่าบรรยากาศดีๆเลิศๆนะคะคุณผู้ชม อ่าขอพรกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆใครเจ็บป่วยขอให้แข็งแรงใครอยากมีลูกขอให้มีลูก ใครอยากมีแฟนขอให้มีแฟนเนาะ ใครอยากรวยขอให้รวยแบบปังๆเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวให้ดูพี่สาวใกล้ๆนะคะ ใส่มงกุฎสวยมากๆเลย ทุกคนที่มาก็จะส่วนใหญ่จะนำดอกไม้ นี่อันนี้คือ
ได้โชคค่ะ บอกว่าจะเอาน้ำหอมกับ
ได้โชคเหรอคะ อืม
พวงมาลัยนี้มาให้ค่ะ
บนบนที่ไหนบนออนไลน์
ออนไลน์ค่ะ
จริงดิบนออนไลน์แล้วก็แล้วก็ได้
ออนไลน์เลยไม่ได้บนเลยแบบขอพรเลยขอให้เราถูกบ้างเถอะไม่เคยถูกหวยมานานแล้ว
แล้วก็ถูกเลย
ถูกเลยถูกเลยถูกล่างถูกบนเลย
โอ้โห
ถูกลอตเตอรี่ด้วย
เอาสิ
เอาสิ
อันนี้คือปังจริงนะคะคุณผู้ชมนี่ ถ้าใครอยากมีโชคนะคะ มากันได้เลยนะคะ เนี่ยทุกคนก็จะมีแบบว่า มงกุฎอันนี้นี่สวยจังเลยค่ะนี่ มงกุฎนะคะมีสร้อยนะคะ อ่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชม อยากเอ่ออะไรนะ อยากจะลอง ว่าพี่สาวศักดิ์สิทธิ์จริงไหม ลองขอพรจากท่านดูนะคะ ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้สมหวังนะคะ คุณกัตนาสาธุค่ะ คุณพรทิพย์สวัสดีค่ะ คือตอนนี้กี่โมงอ่ะ คนแถวยาวมากๆคุณผู้ชมนี่นะคะ แถวยาวไปข้างหลังนู่น ทุกคนต่างแบบว่า คือยอมตากแดดร้อนก็ยอมนะคะ นี่นะคะ คนเยอะมากค่ะ คนเยอะถึงกับแบบว่าทำรถติดนะคุณผู้ชม อยู่เลียบทางด่วนนะคะอยู่ตรงร้าน บี Story นะคะ ของงวดหน้านะคะแบบถูกกันได้แบบว่ารางวัลที่หนึ่งแบบปังๆเต็มๆไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครอยากจะมานะคะก็ มาได้ค่ะมาตั้งแต่เช้าได้เลยนะคะเพราะว่า ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกของร้านนะคะ จะได้ไม่ร้อนนะคะคุณผู้ชม นอกจากเออจะมีคน ประชาชนทั่วไปนะคะ พนักงานที่นี่ แล้วก็พนักเออคนก่อสร้างอะไรก็ตามขอพรก็ได้รับพรสมหวัง อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้สีขาวนะคะที่แบบว่า นำมารวมกันตรงนี้นะ จังหวัดกรุงเทพค่ะ อยู่เลียบทางด่วนรามอินทราเลยนะคะ มาไม่ยากค่ะถ้าถ้ามากรุงเทพคือปักหมุดร้าน บี Story นะคะ เนี่ยค่ะคือ เป็นเป็นต้นโพนะคะขนาดใหญ่ เชื่อว่าพี่สาวอ่ะแกจะแกเป็นวิญญาณของ เจ้าที่เจ้าทางที่สิงสถิตอยู่ที่นี่มานานแล้วนะคะ แล้วก็แสดงตัวออกมาเป็นในรูปของ เอ่อ ต้นไม้ที่แบบนูนออกมานะเหมือนลักษณะเหมือนกับศีรษะของคนนะคะ อ่าเดี๋ยวเราพามาขอพรใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะทุกท่านขอพรนะคะขอให้ทุกท่านสมหวัง ร่ำรวยแข็งแรงนะคะ พี่สาวใส่ต้มหูสวยมากเลยใส่สร้อยมุกนะคะ
อ่า
นี่นะคะทุกคนก็จะนำแบบว่า นี่ สร้อยมุกนะคะ มาถวาย และที่สำคัญคือพี่สาวนี่คือบนออนไลน์ได้นะคะขอพรแล้ว สมหวังแล้วค่อยมาแก้คุณผู้ชม ใครชมอยู่ขอให้แบบปังๆนะคะเลิศๆ นี่นะคะมีคุณตำรวจมาอำนวยความสะดวกนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังนะคะ ใครตกงานขอให้ได้งาน ใครไม่มีเงินขอให้เงินเข้ามาแบบว่า ไม่มีที่มาที่ไปคุณผู้ชม เหมือนมีป๋าโอนมาให้นะ แอดมินขอไปแล้วนะคะก็ เชื่อว่าพี่สาวจะให้โชค ไม่ขอได้มากขอแค่แบบว่า เราสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักเนาะ นี่นะคะ มีเรื่องราวแบบว่า เออเรื่องเล่าเร้นลับต่างๆมากมายนะคะเดี๋ยว เราจะนำมาลงให้ได้ชมกันนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ พี่สาวคือแบบว่า ปังจริง นี่นะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ ถ้าใครอยู่ไกลนะคะขอพร จากรูปท่านก็ได้หรือว่าจากช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะสมหวังแล้วค่อยมาเราให้มานำของแก้บนมานะคะ มีคนเอาชุดมาด้วยนะคุณผู้ชมเป็นเสื้อผ้านะคะชุดสีขาวก็มีนะคะ หลายคนนะแบบว่าอาจจะตอนแรกอ่ะแอดมินเองก็สงสัยว่าเฮ้ยจะจริงหรออะไรเงี้ย แต่พอเราได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วคือ คนมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะนะคะ คือท่านต้องศักดิ์สิทธิ์จริงคุณผู้ชม เนี่ยดูอีกเออดอกไม้นี่คือเป็นเข่งนะคะที่อยู่ตรงนี้เนี่ย คุณเจรนุชขอให้สมหวังนะคะคุณนงยาว เจ๊ไปไหนละ สวัสดีคุณสกุณานะคะนี่ค่ะ นำเสื้อมาถวายท่านนะคะ คือส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นสีขาวนะคะคุณผู้ชม ขอทุกท่านที่ดูในไลฟ์นี้นะคะสมหวังทุกสิ่งนะคะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะแข็งแรง นี่จะเป็นข้าวสารนะคะที่คนนำมา เอ่อไหว้ท่านนะคะ
ตอนนี้ก็เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ก็ฝากด้วยแล้วกัน
นี่ คือมีแบบว่าเป็น
ฝากด้วยแล้วกันครับว่า
แน่นตู้เลย
ฝากนะครับเพราะว่า
อันนี้เขาขอแล้วเขาได้โชคนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือบางคนก็คือจะมาครั้งแรกเพื่อมาขอบางคนก็คือได้โชคแล้วกลับมาเพื่อที่จะนำของ
เนี่ยลูกลูกชายได้ลูกชายได้
อ๋อค่ะค่ะ ขอให้สมหวังนะคะ <laughs> อ๋ออ๋อเหรอคะเหรอคะรางวัลที่ห้า
ได้แล้วได้แล้วรางวัลที่ห้าเออนั่นแหละ ทำเออทำคอนเทนต์ให้เขาหน่อย
ว้าว ค่ะค่ะ <laughs> น้องกำลังจะเข้าไปไหว้พอดีอ๋อ อ๋อถูกรางวัลที่ห้าเหรอคุณแม่อืมคุณผู้ชมนี่เจอคนนะคะอีกหนึ่งท่านที่แบบว่า
นะครับ
ตัวจริงรางวัลที่ห้าค่ะ ขอพันขอขอทางไหนออนไลน์อะคะ
อ่าออนไลน์
โอ้ขอจากออนไลน์ถูกรางวัลที่ห้าคุณผู้ชม
สองใบสองใบ
สองใบโอ้ โชคดีมากๆคุณผู้ชม นี่นะคะของจริงนะคะ เราไม่ได้แบบว่า มาพูดกันแบบเปล่าๆนะคะ
พ่อนั่งดิ
นี่นะคะ โอ้โชคดีกันเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม
ตัดสินใจจะกลับถ้าทุกคนตัดสินใจจะกลับ
แรกห้าใบ
ค่ะ
แล้วแบ่งแบ่งให้ลูกน้อง
อ๋อแบ่งจริงๆได้ได้ห้าใบหนูขอถ่ายหน่อยนะคะ อ่าจริงๆได้ห้าใบแล้วแบ่งให้ลูกน้องอ๋อค่ะค่ะ อืมก็ของมันก็คนเขาขอทั่วไปคือเห็นในเพจแล้วก็ขอใช่ไหมแม่อืม
ในทีวีอ่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็สมหวังซะจริงๆเนาะ โหขนลุกเลยค่ะคุณแม่ นี่นะคะ
ไปครับไปครับ
คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมว่างคุณผู้ชมมีเงินค่ารถแนะนำให้มาที่นี่นะคะ ไม่ต้องไปรอคุณผู้ชมไม่ต้องไปรอคนละครึ่ง ไม่ต้องไปรอทั้งสิ้นมาขอพรแล้วกันเนาะ รับรองว่าจะได้นะคะ
ที่ทุกคนได้มียินสัมผัสของศาลนะครับเพราะว่าอย่างในเรื่องของการที่บางคน
คุณแม่คะเดี๋ยวน้องเขาไหว้เสร็จแล้วเออ เออ เดี๋ยว <laughs> มานี้เลยค่ะ
เอ่อ
นี่เดี๋ยวคุณเราจะคุยกับผู้โชคดีนะคะ
ตัวเราเอง ใจ ใจนะครับเรา
นี่นะคะ สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ ชื่อออฟถูกรางวัลที่ห้าสองใบห้าใบเหรอคะ ใช่ไหม
แบ่งกันครับ
แบ่งกับกับลูกน้อง
ครับ
เออในวันที่ขอพรนี่คือเห็นจากในเฟซเหรอคะ
แฟนเขาขอครับ
อ๋อแฟนขอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะขอยังไงคะ เห็นในเฟซเหรอหรืออะไร
ค่ะเห็นในเฟซ
อ๋อเห็นในเฟซก็คือแบบ
ว่าในโทรศัพท์ขอได้โทรศัพท์อะค่ะ
เออ ขอให้ได้ขอให้ได้โชคอืม
ขอโชคขอช่างขอลาภ
ค่ะแล้วตอนแล้วสุดท้ายก็คือได้จริง
ได้
โอ้ได้ตั้งห้าใบเนี่ยเนาะอ๋อแต่เป็นของเราสองนะ
ค่ะ
รางวัลที่ห้าสองใบนะคะนี่ค่ะ ยืนยันได้เลยนะ ว่าของแท้ไม่มโน อ่า นี่ไงนี่ไงนี่ไงยังไม่ได้ไปขึ้นเลย นี่นะคะ พี่สาวให้โชค
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ นี่ของแท้คุณผู้ชม อ่าเดี๋ยว คนจะเยอะมากๆตลอดทั้งวันนะแม้ว่าแดดร้อนก็คือยัง ยังคงมา คุณตำรวจบอกว่าโมโหแล้วรถมันติด นี่นะคะ ประชาชนก็คือตัดกลางร่มเลยยอมร้อนนะคะเพื่อที่จะมาขอพรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมาเออลองดูค่ะใครชมอยู่ตอนนี้นะคะ ขอพรกับพี่สาวนะคะผ่านผ่านทางไลฟ์ของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังนะคะ ถ้าใครอยากจะมาขอพรด้วยตัวเองที่นี่นะคะ มาได้ที่ร้าน B Story นะคะเลียบทางด่วน รามอินทรานะคะปักหมุดได้ที่ Google Map ได้เลยนะคะ มาขอพรอย่างน้อยก็เป็นแบบว่าเหมือนกับคุณเขาเรียกอะไรทำให้เราแบบว่ามี มีกำลังใจเนาะ แต่จากที่ตั้งแต่ตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยเจอคนที่โชคดีได้โชคจริงเนี่ย เยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม คือไม่ใช่มาแค่ขอพรมามาแก้บนนะเยอะเลย
แล้ว
อยู่จังหวัดอะไรก็ขอให้สมหวังกันทั่วหน้านะคะคุณผู้ชม ถ้าใครมาเนี่ยแนะนำให้มาแบบว่า อาจจะนั่งแท็กซี่มานะคะเพราะว่ารถค่อนข้างติดคุณผู้ชม นี่ค่ะ คุณ คือทุกคนยอมตากแดดอะ สวัสดีชาวเออพี่น้องชาวเมียนมานะคะขอให้สมหวังนะคะ นี่ตากแดดก็ทนนะคะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศบางส่วนนะคะของ เอ่อศาลพี่สาวนะคะที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์ในขณะนี้นะคะ ก็คุณผู้ชมนะคะก็มาขอพรกันได้นะคะเชื่อว่า ต้องสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จีจี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะคุณผู้ชม ขอให้ทุกท่านสมหวังรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ